He's a real great guy. A special
การจะได้คนดีมานำพาชีวิตของคุณ ไม่ได้หาเจอกันง่ายๆนะครับ
จะมี
มาแถวนี้ป่ะเร็ว
ใคร
มาเยี่ยมครับ ดีแล้วดีแล้วคนไทยเนี่ยต้องมากันแบบนี้แหละ
ที่อยากทุกข์ทน เพื่อตัวฉันนี้ เช่นเธอ เธอที่แสนดี เธอผู้มี หัวใจ อันมั่นคง ในบางครั้ง ฉันช่างใจดำเหลือเกิน ที่ทำเมินน้ำใจ สูงส่ง ในบางครั้ง ฉันเองยังเสียใจ
จะบอกว่าเออมาถึงก็ดีใจเลยช่วยช่วยประชาชนก็ดี
ที่ทำให้เธอ เสีย ใจ ได้ลง
เออดีใจมากเลยนายกมา
ตอบแทนความดีสิ้น
พี่เกณฑ์สู้ๆนายกบอกว่า สู้ๆที่ตำบลมุน
ด้วยสิ่งที่
แกช่วยเลย
ลา
นายกช่วยเลยพันเดินมากี้ซื้อเงาะให้เด็กๆอืม
ความดี ที่เธอกระทำฝังจ
นายกบอกว่าใครดีใครดีสู้ๆก็มุนเนอะ
อยากให้เขามาช่วยเยียวยาชาวบ้านแถวนี้ด้วยแหละ
ำ ที่บอก
มาดูแลเขาด้วยเขาไม่ใช่เราคนเดียวใช่ไหม
จะขอ
ทั้งหมู่บ้านทั้ง
กลับมันไม่คล
หมดเลยไม่มีใครเหลืออะไรเลย
มอบใจ
นั่นแหละนายกมาถามแบบนั้นเลยเขามาช่วยดูแลก็ดีใจแล้ว
ให้เธอ ที่แสน
ก็ดีใจแล้ว
ดี
เมื่อรัก รักเธอ รำเพ้อถึงเธอผู้เดียว ใฝ่ฝัน ทุกวัน มันรักเดียวคือเธอเท่านั้น จิตใจ ให้เธอ เพื่อรักเสมอนิรันดร์ ฝากรักไว้ แทนความสัมพันธ์ว่าสักวันคงสมดังใจ เมื่อคิดถึงเธอ เฝ้าเพ้อถึงเธอผู้เดียวใฝ่ฝัน ทุกวัน มอบรักเดียวให้เธอเสมอ ฝากใจถึงเธอ เพื่อรักเสมอนิรันดร์ ฝากรักไว้เป็นสื่อสัมพันธ์ว่ารักเธอไม่มีวันเลือน เมื่อรัก รักเธอ พร่ำเพ้อถึงเธอผู้เดียวใฝ่ฝัน ทุกวัน มันรักเดียวคือเธอเท่านั้น จิตใจให้เธอ เพื่อเธอเสมอนิรันดร์
ทวงครับเชิญนะครับ
ว่าว่าไงฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านนายกกล่าวกับท่านประธานเนี่ยแบบนี้จะถูกต้องเหรอครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณนะขอโทษครับขอบคุณ คือผมก็ก็อาจจะเคยชินนะผมก็ให้เกียรติท่านประธานสภาอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ผมก็หันข้างกับท่านอยู่แล้วนะเรียนท่านท่านประธานสภา
ไม่ นายกไปต้องมองผมก็ได้ครับมองไปกันครับ
คืออาจจะไม่เคยชินกับผมกันนะฮะดูหนังมากไปหรือเปล่า
ท่านนายกครับมีคน
ขอโทษครับ
มีคนประท้วงครับ
เดี๋ยวขอโทษ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ครับเชิญเชิญนะครับผู้ประท้วงเชิญ
เชิญครับ
ขอความกรุณาเถอะครับนะครับให้ท่านพูดได้ให้เกียรติกับผู้แทนปวงชนชาวไทยด้วยครับ
นะครับท่านผู้แทนนะครับ นะครับท่านผู้แทนท่านผู้มีเกียรติของประชาชนที่เลือกท่านมานะครับ กรุณาให้เกียรติผมด้วยนะครับ เชิญครับ อ้าวขอโทษครับประธานครับ เอาละผมขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีมากเลยนะครับขอบคุณท่านครับขอบคุณครับ
คนดี เงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดิน ทุกสิ่งเกิดขึ้นอยู่